สามสิบบาทก็ได้ดอกกล้วยป้าดถั่วกุ้งแม่ ใส่ใส่เบิ้งใกล้ๆนะครับ
โอ้ย
ปาดที่ถั่วปาด
ปล่อยกูปล่อย
ปุ่นน่ะกุ้งฝอยปาดโคโยตี้อ่ะ
โอ้โคโยตี้สุดยอดเลย
โอ้โหจังเลยว่ะ
บาทเท่าสี่สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่เนาะ
คุณน่ะ เบิ้งแต่ละบาทแล้วเบิ้งไป สวัสดีครับผมออสตอนเดอีสานพลัดถิ่นครับผมมื้อนี้ มาถึงเขื่อนกันแล้วครับผมเป้าหมายก็คือสี่ม้า ลาบปลาข้าวนะครับ ลาบปลาข้าว ตอนนี้ก็มาถึงเขื่อนแล้วครับ วิวบรรยากาศยังสวยครับอยู่นี่ครับผมสวยงามครับมันเป็นใต้เขื่อนนะครับใต้เขื่อนของประเทศเกาหลีนะครับอยู่ แถว อ่าชุนชองนะครับชุนชองนำโดนะครับชุนชองนำโด นี่เสบียงของเรานะครับเสบียง เสบียง ชมบรรยากาศก่อนครับ
ออกจัดเลยออก
เอาบ่นี่ พูดแล้ว เอาไปแล้วครับ
ยังเรียน อ่าทำทำมีทำนี่ระเบิด ทำมีเบิดไหมวะอ่าน้ำมันทำมีเบิดเลยเอาขึ้นมาเอาว่าถึงน้ำตัวขาด ยังยังยังก็ถึงกินถึงถึงไหมฮะเออทำนี่ น้ำทำนี่มันจะได้ให้ยังน้ำ ไม่ได้นั่นนั่นเกี้ยงข้อน้ำลกวงทำเกี้ยงข้อถ้าน้ำอะไร
น้ำไหลแห้งบ่พี่ ไหลแห้งเตี่ย โอ้มันดึง เฮ้ยดึงบ่แห้งดอก ว่าแสดงว่าเลิกอยู่ตัวน่ะ เพราะตะกวนเมื่อไหร่อย่างงี้เนาะ เอ้ยถือปลาซิวหน่อย ไปต่อ ปลาตะเพียนบ่ โอ้ หลายแม่หลายแม่อยู่ครับ
น่าเอาอยู่น่าเอาอยู่ มองกันนี่มองเอ็ดข้างข้างซ้ายมือนี่มองไหม
มันแล้วมันแล้วครับแหกมันแล้ว
เอ็ดเอาปลาอยู่ห่างนี่มองไหมดูอยู่บ่ได้ เดี๋ยวถุงในรถเนี่ย ข้าวเบิ่งข้าวเบิ่ง มันยกยกอยู่หันละ
พุ่นพุ่นอยู่พุ่นพุ่นอยู่กลางพุ่นไหม
รุดแล้วบ่
อยู่กลางพุ่นไหม
เอ๊
อันนี้เด้ ใส่ปลา โอ้ปลาซิว
ปลาดุกก็บ่เอาวางลงมันจะเสียซ้ำ
เสียแล้วจี
เสียรถออกไกล
เอาผมบอกแล้วคันโยกขึ้นแล้วมัน
เอาวางลงให้ยังสนะ
มันเป็นธรรมเนียมคันคันพวกไซพวกหยังบ้านเฮาเนี่ยคันยกไปซ่องเมืองแล้วบ่เอามันเนี่ยมันหูป้องออก
เอากัน
มันเป็นจังซี่เด้
อีหลีออกเลยว่างั้นยกขึ้นมาตัวซ้ำแขนขึ้นอยู่ได้
นั่น อันนี้เพิ่นได้กุ้งครับผมอันนี้สอนกุ้งตัวป่ะเนี่ย สอนกุ้งตัวพี่น้องสอนกุ้งตัว โอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำไปก่อน น้ำไปเบิ่งกุ้งก่อนนะ บาทหนึ่งครับบาทละ สามสิบบาทก็ได้ดอกกล้วยป้าดถั่วกุ้งแม่ ใส่ใส่เบิ่งใกล้ๆนะครับ
โอ้ย
ปาดที่ถั่วปาด
ปล่อยกูปล่อย
ปุ่นน่ะกุ้งฝอยปาดโคโยตี้อ่ะ
โอ้โหตีสุดยอดเลย
โอ้โหจังเลยวะ
บาทเท่าสี่สามสิบบาทสี่สิบบาทนี่เนาะ
ปุ่นน่ะ เบิ่งแต่ละบาทเราเบิ่งมาบาทเดียวน่ะ
ไปเอาเนื้อสอนมาสั่นว่า
เฮ้ยมาสอนกุ้งไปก้อยแล้วบ่เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สามบาทจะได้ก้อยเลยน่ะ
ปุ่นน่ะกวดใส่ถุงอย่างเดียวบ่เนี่ยโอ้บักโคโยตี้อ่ะ จังครับผมใส่ใส่เบิ้งดูสองบาทอ่ะ สองบาทพี่น้องสองบาท สองบาท ใส่เบิดขึ้นบุรบ้านเฮาอ่ะโอ้ยเต้นออกเต้นออก โอ้ เอามันมันครับผมจวดต่อปะเนี่ย
น้ำมันหลายนี่แต่ล็อกน้ำหน่อย
เอาได้ก้อยได้ ขันน้ำหน่อยหลายกว่านี้วะที่ไอ้
เออน้ำน้อยมันเอาง่ายนะ น้ำมันหลาย
อืม
เอาน้ำไปหน่อยเนี่ยสองสามบาท
ไปต่อครับผมไปต่อ สามบาทก้อยครับผมสามบาทก้อย บ่แพงบ่แพงสามบาทก้อย มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ในอีสานบ้านเฮาเบิดครับ เทพมอุดรขอนแก่นหนองบัว ทั่วทุกสารทิศครับของภาคอีสานเราครับมักหากินหายาก ไปรอชมอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเพิ่นลองไม่แล้วครับถ้าเบิ้งเด้อวันนี้เด้อ น้ำไปแล้วครับพวกเก็บกุ้งก็ได้ อันทั้งพุ่นกองเสียนะครับกองเสียทั้งนั้น กองเสียหลายครับ ได้ชมบรรยากาศ ช่วยกำลังใจ บรรยากาศครับผมบรรยากาศ งามครับครับอยู่นี่ น้ำก็เป็นตะเลนครับ อากาศร้อนๆพอดีครับจังสิครับเล่นน้ำ ไปแล้วครับยกขึ้นบ่มีพลาดครับพี่น้อง เอ้า กวดเอาน้ำข่างมาเนี่ยกวดฟังมาแล้วเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ปอดที่โถ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ขนาดอยู่ไกลเลยนะครับ โอ้โห สามบาทก้อยครับสามบาทก้อยบ่แพง สามบาทก้อยครับพี่น้องสามบาทก้อยอีหลี โอ้โหจังเลย คุณนะครับผู้กวดเอากวดเอาอย่างเดียวครับวันนี้หมานครับผมหมานหมาน เอาสามบาทได้กล้วยบ่ได้ยกถงเบิ่งด้วยยกถงเบิ่งด้วย ปาดด้วยบักใหญ่ตัวน่ะ กล้วยหนึ่งแล้ว กล้วยหนึ่งแล้วครับกล้วยหนึ่งแล้ว ปาดทีโด เอาครับเอาต่อแล้วครับเพิ่นบ่เอาไก่ครับเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดครับผม ตักเอาน้ำขอบครับตักเอาน้ำขอบไปครับ เอาน้ำเลิกต้นน้ำพี่น้อง น้ำเลิกกระสอนครับ เอาตักกะไม้ตักกะไม้ กลับบ้านทั้งพี่ครับอีกรอบครับ โอ้เสียงจักรจันทร์กับพ่อเสียงจักรจันทร์ครับผม บรรยากาศ เฮ้ย คุณน่ะ ผู้ส่งแดงๆนั่นน่ะถือแต่แต่ขวด <laughs> เอาขึ้นอีกรอบครับมุมนี้มุมนี้ครับได้ได้เนี่ย ที่มุมนี้เลยนี่ มุมปลา น้ำแห้งบ่ โอ้หินลาย มาแล้วมาแล้วไป เอาว่ามุมนี้ก็ทาเบิ้งครับพี่น้องทาเบิ้งถ่ายชมผลงานครับผม อ่าน้ำพูดถือกุ้ง สามบาทครับผมได้ก้อยแล้ว เอาเบิ้งต่อไป
แล้วไปเต้า
ละมองนั่นละ ขนาดเลยละ
เอาครับพอดมองแล้ววันนี้ เน็กใส่มองครับ
ไหลเลย
ขวดล้วงวันนี้
จะอาบอยู่นานละ
อู้ ปาดเป็นพืชอยู่ไหม เอา เอาครับยกบ่นี่ ยกยก
โอ้มีวะ
นี่
เป็นพืชเลยครับเป็นพืชอยู่เหลียวเห็นอยู่เมื่อกี้
เด้เด้ละโอ้ดงเลยทีนี้
ปาด ดอกหนึงเนี่ย
เอาผู้ไทย
ใส่ใส่ว่างใกล้ๆพูน่ะ โคโยตี้นะครับโคโยตี้เด้อผู้ใดมักโคโยตี้ คันมักหมอนวดผู้ละไปตลาดผู้ละ
มาถ้ากินบ่
คันมักโคโยตี้มาเอาอยู่นี่เอาสี่บาทก้อยบอกไงแล้ว เอากวดเอาบ่ได้พี่น้อง
พ่อบอก
กี่บาทวะ
อีกยักบาทอีกบาทครับ
เจ้าก็ตักเอาวะ
เอาเอาเอาครับเดี๋ยวบ่ยาก ปาดที่โทครับซีเทียครับผมซีเทีย ก้อยบอกไงครับผม เอาไปต่อ เพิ่นว่าหากินจ้อๆเลยบาทสุดท้ายว่าท่านว่า เนี่ยเขาป้าเนี่ยว่าท่าน
โอ้ปลาปลาปลาดูปลาดู
โอ้
ปลาดูยัง
ปลาโดปลาโดปลาโด ปลาโดปลาโดไล่ไล่ไล่
นี่สาวเลยพี่
ของเล็กเลยของเล็ก
อ่าอยู่นี่แหละ
ปลาโด
เอาเหรอ
ไล่เบิ่งกวนไอ้เทียมันเข่าแล้วมันนอน
อยู่ที่นี่แหละ ไปไปดูใหญ่บ่
รุ่นแขนนี่ร้านเนี่ยทีนี้มันอยู่นี่ประจำของมันเนี่ย
โอ้ยมันมีดอกออกแนวออกมาแล้ว
อยู่นี่ประจำมาสั่นเพิ่นว่า
ที่นี้มันอยู่นี่ตลอด
เอา
พอมือนั้นได้ตัวนึงอยู่เนี่ย
อืม
มือมัน
ตักเอาเนี่ยบ่ครับ
เอออันนี้ละตักเอา
คุณน่ะคุณน่ะ ขนาดตักจ่อๆได้เนี่ย คุณน่ะกุ้งอ่ะโอ้โหโธ่ ตักเอาจ่อๆได้พี่น้องเบิ่งเด้อ พูดน่ะ
โอ้กลับไปกลับมา
เต้นลงเด้งอยู่เนี่ยเอา เอาบ่ได้หาเทีย หาเทียก้อยใหญ่แต่พี่น้อง
ว่าขนาดว่าเจ็บหวยนี่ไปบางคนบาทเดียวเลยเครื่องพุทธังเลย
อยู่ไสครับ
ใช่
บาทเดียวมัน เป็น
โอ้หลายหลี
อูไหลครับเดียวคนได้เป็นรั้วบนทีครับบาทหนึ่งน่ะ
อาจากมันยากวันนั้นตัดเหล็กกระจ้อๆนี่ลากผู้เดียว้
โอ
ลงแสนหนึ่ง
แม่เขาเจ้าตังไหม
แม่นบ่
ตังบ่มึงเจ้าตังบ่
โอ้ มันสีหนาวแล้วมันหนาวแล้วมันหาได้บ่ครับบัดเนี่ย
ตังบ่ล่ะ
ได้เหรอ
เอาเนี่ยตังเอาแป๊บนึง
อืม
ป่าอยู่ว่ะ
เอาเอาครับเอา
เดี๋ยวให้เจ้าตังจังน้อยก่อน โอ้ยหนาว หนาวแล้วหนาวแล้ว
เอาเอาครับพอแล้วว่าสั้นว่าหนาวแล้วได้ถุงบักใหญ่นึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปสมเบิ่งถึงพี่เด้อบัดนี้เด้อ ห้าบาทนะพี่น้อง ใส่เบิ่งห้าบาท
อ่าแต่โอเคแล้วเนี่ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งห้าบาทเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ ปาด
แต่แล้วก้อยไรก็เสียบ
พูนน่ะ โคโยตี้เพิ่นน่ะเก็บเก็บไตออก
จำไม่แล้วมันแสบฮะ
เหี้ยครับ
เอาไหมตักกันไปละ
โอ้ห้าบาทครับ
ตักรถ
ตักหาเทียครับผม
กลับไปกลับมา
น้ำวิ่งไหลน้ำน้ำไหล
เอาเอาปลานั่นนะครับเนี่ย ผมได้ไม่ใช่ได้อยู่
ได้อยู่
ว้าแล้วเนี่ยเต็มถุงเลย เพื่อนไหนให้ไหนนะ
โอ้ยที่ไปก้อย
เบิ่งเบิ่งทั้งพี่เพิ่นถึงได้ปลา
ปลาก็พอแล้ว
โอ้โถโอ้โถ
เนี่ย
เบิ่งมาเนี่ยครับ
ได้ฮอดเกียรติว่ามั้ย
บ่ด่าง
โอ้บักโคโยตี้ก็ได้บัดเนี่ยบัดนี้บักใหญ่บัดนี้พี่น้อง
เขาจะซื้อใส่
แล้วของเพิ่นนี่
เต็มถุงเอเล่ครับ
บ่คอยหาอยู่มองยังไง
โอ้โถบัดนี้ครับ
กลางไว้แล้ว
อยากได้อยู่นะ
จังครับผม
ไปเอา
ได้สุยาง
ช่องไหนนี่ติดตามให้
ได้สุยางครับผม
บอกช่อง
สะออนเดอีสานพัดทินนะครับผมสะออนเดอีสานพัดทิน
เออ
ครับผม
คุณคุณอยู่เนี่ยท่านว่าอีสาน
ยูทูบมือใหม่ครับ
อ๋อเห็นหลายเพจอยู่อีสานบ้านเห็นอยู่
เออ ทางที่เห็นอะไรอยู่
มา ขึ้นไปสูง
สอง
ใหญ่ครับเนี่ย ปลากระบอกใหญ่
โอ้สุดยอดครับผมได้คักมือนี่ครับผม
ต้องปลากระบอก
มานครับมาบรรจบกันครับผมไทยเฮาอีสานบ้านเฮาครับ
ก็ได้เข้าไป
เอา สอนต่อแล้วครับทางพุ่น สอนต่อครับเปลี่ยน
รู้แล้วว่าเขียนไหม
เปลี่ยนแผนกครับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเมื่อยแล้วทั้งเนี่ยได้หลายแล้ว เพิ่นว่าพอแล้วว่าสั่นมาเอาไปหลายก็กินบ่เบิดเพราะฉะนั้นมันตายกวนมันบ่เต้น
หลายมันเสียบ
หมันบ่ครับ <laughs>
วันนี้กลับขึ้นมามาเอาอยู่เกียร์เก้าดี ก็ไปใส่กับกุ้งหนามอยู่ ก็ขาดฟัง เอี่ยมมันก็อยู่ละเนี่ยอยู่ละ เดี๋ยวมาตั้งเป็นจุดอยู่ละซับสมอทอดเลาะออกมาตั้ง
สมอทอด ครับใกล้ๆกับผมนะครับผมก็อยู่ภาคดิชมพล
เออนี่ละแถวเอี่ยมมันอยู่ละนี่ละ
แม่นบ่
เออ
ใกล้ๆผมละสัน
แต่ที่เบื้องหน้าตาก็ที่คนรุ่นเดียวครับเอี่ยมว่า เศร้าเศร้ากลัว
ผมยี่สิบหกครับ
เออยี่หกยี่หกกันว่าเอี่ยมอยู่ เออ ว่าอยู่แถวพักแถวพักดีนี่แถวพักดีมัน
จังหวัดเดียวกัน
แต่ว่าเจอกันมันเลิกกันมากพี่พอมันหย่อนไปทางเป็นสบู่แล้ว
อือฮึ
ก็ตักก็ได้ยางมาหลวดมันมีดอกล้อกลางนะมันมีอยู่รอฟังเนี่ย
ตากเอาแต่น้ำฟังก็ได้ว่าทีเนาะ
มันอยู่ดูพุทธกระโดด
เป็นคนเป็นเป็นแถวนี้นะคนหลายมันยาก
บ่แม่นขึ้นไปพุ่นละบ่หึ
เออมันก็ไหวไป
ลงจากบาทได้เพียง
ปลาโดขึ้นพุ่นละ ขึ้นพุ่นแล้วเนาะ
เอาบ่นี่
มีเขา
เอาขึ้นขึ้นขึ้นฟังแล้วมือกวดก่อนไอ้มือกวด
เออว่าแต่เอาตีนว่าแต่เอาตีนเข้าไปดี
ครับผม เอา มาบ่ได้ชมบาทนี่เบิ่ง กวดไปข้างฟังนี่แล้วเรามือกวดข้างฟังมันแลนขึ้นไหมจวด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 รถ โอ้ปลาซิวตัวนึง ปลาซิวครับกุ้งบ่ค่อยหลายไป
เอาไป เอาไก่
เอา ได้ได้ครับได้ได้ได้โคโยตีเขาจังไดก็ได้ก้อย
เลิกน้ำเลิกกูถึงบ่
บ่บ่ไอ้น้ำไหลๆจังซี่พี่มันสิจับอยู่น้ำขอบขอบปูนไหม
หา
กุ้งมันสิเป็นจังซี่แค่เอาไอ้เหล็กตัวเนี้ยมาแตะแตะปุ๊บลง ไหลลง
ที่ดีต่อ
ครับไหลลงจบเลย บางไหนเรามาขึ้นหมองนี่ แล่นมาจากขอบปูนน่ะแล่นไปเนี่ย เขากวดเท่เดียวนะแล่นทิดทิดไป
เอาไหนเอ็ม ไปลองก็
เออนี่นี่นี่เข้านี่ไหมพี่ ลากนี่เข้านี่ไหม เอา ไปต่อครับผม หาปลาก็ได้พอกินแล้วครับหลายแล้วก็เอากุ้งต่อพี่น้อง วนเอาซ้ำนี่ก็พอเนี่ย นี่แหละมันที่อยู่นี่แหละ เอา ครับผม เฮือไหลเฮือไหลแห้งไหล ท่าน โอ้ได้ได้ได้อยู่ครับมันอยู่มันอยู่ เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยอีกถุงหนึ่งพี่น้อง สองถุงสองถุง สองก้อยใหญ่เบิ่งเด้อครับวันนี้ เอาไปหลายกะ เอาซ้ำนี่ครับเอาซ้ำนี่พอ พอได้ก้อยครับ โอ้นี่นี่นี่ครับ กุ้งเต้นครับผมกุ้งเต้น
ว้า
ได้อยู่ได้อยู่
วอมเขา
ครับผมกุ้งเต้นโคโยตี้ปาดมีแต่เมียใหญ่ พอดีครับผม โอเคมื้อนี้ก็ นี่ละเอาประมาณนี้พอนะครับผม พอได้พอได้อยู่ได้กิน ครับนี่ทีมงานในให้กำลังใจ หลายครับครับผม นี่ครับชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ อ่า นี่ครับ ลงน้ำแล้วพี่น้องเมื่อกี้ ครับผม วันนี้ก็ สำนีเนาะครับพี่น้องเนาะวันนี้ก็จากน้อยก็สิได้พากัน เมื่อแล้วครับไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินครับ ก้อยกุ้งครับพี่น้องมื้อนี้ก็ออฟซอนเอขอลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ